แป๊กแป๊ก แม่มันแปลกๆนะ แปลกๆไหมหรือว่าบ้านเราอ่ะ มันขยับเคลื่อนได้
เสียงน้ำแข็งในกระป๋องไหม
ไม่ใช่ แม่ แม่อ่อนแอ ไม่ต้องมาเคมาแกจ้า เรา แม่ค่ะ อ่ะแม่
จิ้มไปเยอะเลย
อร่อยไหม
หน่อย
อร่อยเยอะ เดี๋ยวน้ำป้อนอีก
ไม่เอาแล้ว มันจิ้มเยอะไป เยอะไป ไม่เอาไม่เอามาจิ้มเองได้ กินมะเนี่ย
กินมันเนี่ย
อืม